สวัสดีค่ะพ่อกับก็ซ่องตาลหน่อยๆมื้อนี้ วิลล่าโอ้วิลล่า <laughs> ไอโดขี้ไก่มาเดี๋ยวโอ้ เฮ็ดไหมเอ่ย วันใหม่ให้โชคจ้าเรามาดูกันว่า นางสิให้โศกน้ำบ่เฮามาลุ้นกันเนาะมื้อนี้เฮ้ยมาให้แต่เช้าแหละเนาะนี่หยิบเองเนี่ยนี่ อีดาหยิบเองจ้าหันอีลาถืออีลาขอหม่ำในเด้ออาเด้อ ลาขอหม่ำกล่องใหญ่ๆเด้อเพราะว่าลากินเก่งมากๆอีลาเป็นคนดกอ่ะเรามาดูกัน เบิ่งสุดนอนกับสุดพระราชทาน สุดมันใหญ่ค่ะเลยงัวนมน้อย หิวข้าวแล้วบ่ลูกอีหลาหิวข้าวแล้วบ่ คันถืออีหลาได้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 นมเด้ออีหลาเป็นคนจกมานี่ หลาได้หม่ำเลยเด้ อ่ะดึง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 นี่ อ่ะยิ้มหวานหวานหน่อย ดึงเหล้าออกมาเด้อ <laughs> อย่าเหล้ามาหลายเด้ออ่ะบ่มีเงินจ่าย เดือนนี้เรามีสองใบนะคะจัดไปค่ะทุกคน แล้วแต่ไปซื้อเนาะ เราจะลงช่วงเช้าไปเลย อันนี้มันไม่หิวข้าวเราบอกจังโมงแล้ว กินข้าวปะกินข้าวปะ กินข้าวยังบ่ลูกอืม แล้วร้านเราก็รับคนละครึ่งด้วยนะคะทุกคน รับคนละครึ่งค่ะเพราะว่าคนละครึ่งเริ่มใส่มือนี่เนาะ อ่าตลาดสุพรัตน์ก็รับคนละครึ่งเนื้อย่างกับหมูกระทะโลสุดละร้อยแปดสิบคำเพราะว่าหมูมันขึ้นเนาะ เขาก็ขาย มาสแกนเอาของได้ค่ะทุกคน
ไปอยู่ค่ะ
นี่ค่ะอย่าลืมให้โศกมันมัน
พี่เด็ก ข้างนอก เอาเข่า
จัดไปค่ะ ตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึง เดี๋ยวอันนี้ก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว มันไหมไหมเบื้องเบื้องเบื้อง เบื้องเอ้ย อายิ้มหวานหวานหน่อยเบื้องเอ้ยยิ้มหวานหวานหน่อยค่ะ อายิ้มหวานหวานหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ หนาไหมหนาคนก็จะตื่นแหม คือหนาบูดแต่ อีด่าคือหนาบูดแต่ดู ค่ะ กะรุ่นไปซื่อๆนี่ละค่ะรุ่นเดือนละใบสองใบ พอได้ พอได้หัว พอได้หัวอันนี้น้องมันเป็นคนอันกระสากออกมา น้องเป็นคนกระสากออกมาค่ะ นี่ แล้วกันไปดึงกระสากออกมาแล้วว่าอย่ากระสากหลายเด้อ <laughs> จัดไปค่ะหันได้ชื่อมัมไม่ลานี่เด้อลาให้กินมัมเก่งอยู่ ลาให้กินมัมเก่งอยู่
นี่ซื้อหม่ำนี่ มันเบิด
มัมเบิดเลี้ยวมัมเราเบิดเลี้ยวค่ะมัมเบิดเลี้ยว <laughs> กินข้าวมาที่นี่ ไปอ้ำข้าวกันเนาะ ไปชงข้าวมากินเนาะลูกเนาะจ้า ค่ะ วันนี้เราไม่มีอะไรมากมายค่ะ เราก็จะมาบอก มาบอก มาบอกอัน อันนี้ซื้อให้ทุกคนลุ้นเบิ่งพอหอมปากหอมคอเนาะ ซื้อพอม่วน ซื้อพออิหยังแต่ว่าอย่า อันนี้ แต่ว่าคันมันถูกก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตเนาะ เนาะ วันใหม่เอ้ย เซียนเอ้ย <laughs> คันถูกก็จะเป็นเจ้าแม่ เจ้าแม่วันใหม่ ถ้าไม่ถูกก็ตกกระป๋องนะคะลูกนะ นะ วันใหม่นะ เรามาดูกันนะ ว่าเลขจะออกเหมือนตัวที่อีล่าถือมาไหม เนาะเนาะเนาะ
เดี๋ยวแม่ไปทำข้าวให้ก่อนนะคะ
จ้า ค่ะ เอาหลานวนไป เลี้ยงหลานวนไปจ้ะ เมื่อกี้ก็กินโปรตีนเรียบร้อยแล้วค่ะ เดือนเมื่อกี้ก็ขอบคุณน้องๆขอบคุณพี่ขอบคุณทุกคนที่คอย support เนาะ เพราะว่าได้เก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ ได้เก้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ก็ถือว่าขึ้นไปขั้นหนึ่ง ขึ้น ขึ้นไปไปเรื่อยๆเนาะ ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา support ช่วงนี้จะบ่ได้ค่อยออกกำลังกายเนาะค่ะ เฮ้ ไม่ต้องคิดอะไร จะอีหยังมีแต่ก้มอย่างเดียว ก้มอีหยังลูก คือก้มกระดอกกระเดี่ยเด้อลูก อันไงน่ะเนาะ อันนี้โต๊ะกับพระราชทานด้วยกัน ให้บ่ซุอย่าง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บึงเอ้ยบึง บึงเอ้ย บึงเอ้ย เฮ้ย หันมานี่หน่อยค่ะ หันมานี่หน่อยค่ะลูก หันมานี่หน่อยค่ะ ยิ้มหวานๆหน่อยค่ะ ยิ้มหวานๆหน่อยค่ะลูก แม่เพิ่นส่งเขาอยู่ค่ะ เดี๋ยวเขาก็สิทำการป้อนเขาเนาะ ป้อนเขากินอิ่มแล้วไปหาอาบน้ำ แต่มันก็ครึ้มเนาะ มึงแน่มาครึ้มมาเงียบอะแท้ แต่คนไปไสเบิด เงียบค่ะเงียบแล้ว ว่างๆเราค่อยไปหาปลาเนาะ แม่เพิ่นไปวัดค่ะมื้อนี้ตรงกับวันพระวันศีลวันอันนี้เนาะ เพิ่นก็พากันไปวัด เงียบคักแท้เงียบแฮง เศรษฐกิจย่ำแย่เนาะ มึงเดียวมึงหน้า จะเกิดอิหยังเนี่ยนั่นเนาะอ้าว มื้อนี้ผมกันทุกคน หลอกหลอกเกิดหลอกลวงหลอกหลอกลวงประชาชน หลอกลวงประชาชน ยาวแต่ทั้งหน้า ข้างหลังเป็ดเออเติดอยู่นึกว่าแถไหนดูหน้าหน่อยค่ะวันใหม่สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อน เป็นตาถืออยู่บ่ลูกเป็นตาถืออยู่บ่โอ้ที่มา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 เบิ่งอีหยังอืม มันแม่นง่วงแล้วบ่ลูกอีหล่าง่วงแล้วบ่ มันง่วงแล้วบ่ไอเตอร์ไอตันคือนานตื่นแต่ว่ามื้อนี้ไอเตอร์ไอตันเขาไปนอนในบ้าน คือนานออกมาหาอีหล่าแต่ว่า ก็เตือกันตื่นช่วยแต่ว่าสองโมงละค่ะ คือนานตื่นแท้นี่ อันตื่นก็สิย่างน้องน้อยน้องน้อยออกมาแล้วค่ะ สองไอ้น้องอุ้มหมามานำ คือนานมาเอาอีหล่าแด่น้อนี่น้ออีหล่าเหงานี่อีหล่าบ่มีเพื่อนนี่ เป็นนางเอก เอ็ม วี เพลงเลยเด้อนี่เด้อ อืมแม่นง่วงแล้วบ่นี่หึ ลุกมาแต่เด้อบ่แม่นง่วงแล้วบ่ วันใหม่เอ้ย วันใหม่เอ้ย หิวข้าวแล้วบ่ลูก อืม คลิปนี้บ่มีหยังหลายค่ะ ลองเบิ่งซื่อเสี่ยงดวงเบิ่งซื่อ ไผถูกก็ดีใจนำ ให้มันบ่ออกเราก็ถือว่าพอหอมม่วนพอหอมปากหอมคอเนาะซื้อพอม่วนม่วนซื่อ สำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้วันใหม่ไม่มีอะไรนะคะ เดี๋ยววันใหม่ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนนะคะ คลิปนี้ม่วนๆพอหอมปาก เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ป้อนข้าวก่อนนะคะ ได้เวลากินข้าวแล้วค่ะ นั่นเห็นบ่นี่ ได้เวลากินข้าวแล้วเรา มีผ้ากันเปื้อนพร้อม
ยี่สิบบาท
จ้า
เติมเงินเนี่ยมีอยู่บ่
จ้า เติมอยู่บ่
เติม
จ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า
ถ้าจะเว้นเน็ตก็ซุ่ม
บ๊ายบาย